สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับหนุ่มอีสานบ้านดอนครับมื้อนี้ก็จะมาพาติดตั้งกระชังนะครับ คนเดียวนะครับ ผมการติดตั้งกระชังบกนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ ติดตั้งคนเดียวก็ได้นะครับ ผมบ่ต้องเฮ็ดหลายคนนะครับ ก็เหมือนกับด้านหลังนี่ครับผมก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาเบิ่งวิธีการกันนะครับ ผมว่าเฮ็ดจังไดนะครับ มันง่ายขนาดใดนะครับ ผมก็ติดตามชมกันเลยนะครับ ผมแต่ก่อนจะรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หนุ่มอีสานบ้านดอนนำนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผม แล้วเจอกันครับ มาดูวิธีการติดตั้งกระชังกันนะครับ ผมกระชังบกนะครับ ผม ไป let's go ครับผมก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการ ติดตั้งกระชังบกนะครับ โดย เฮ็ดคนเดียวนะครับผม มันก็บ่ได้ติดตั้งยาก นะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดเอาผู้เดียวก็ได้นะครับผม ก็ง่ายๆครับ นี่คือการติดตั้งกระชังบกนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ส่วนการปล่อยน้ำผมก็จะใส่ตรงนั้นนะครับ มุมนั้นนะครับผม เจาะ ติดตั้งท่อ PVC ออกไปนะครับ ปล่อยน้ำออกไป นะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หนึ่งกระชัง นะครับผม แล้วก็เช็ดอีกนะครับผม เดี๋ยวจะติดตั้งอีกนะครับผม วางกระชังเรียบร้อยครับ เนี่ยก็ยังบ่เสร็จครับ ผักยังกะ เหลือหลายอยู่ นะครับ หม่องเก่ามันนะครับ หลังจากนี้ก็ จะไปเฮ็ดต่อแล้วครับ กระชังที่สองนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ หนุ่มอีสานบ้านดอนนำเด้อครับผม ติดตั้งกระชังง่ายๆนะครับ คนเดียวก็ทำได้นะครับผม ผมก็เฮ็ดอยู่คนเดียวนะครับ ก็ใส่ไม้ไผ่นะครับผม ผมก็ใส่ไม้ไผ่นะครับ เฮ็ดเป็นโครงนะครับผม แล้วก็นี่ เรียบร้อยครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับผม หรือว่าเลี้ยงหอย นะครับ ก็ใส่กระชังบกนี้ได้นะครับผม ก็สั่งซื้อตาม อินเทอร์เน็ตทั่วไป หรือว่าไปตามห้างร้านนะครับผม โกลบอลเฮาส์ ดูโฮมนะครับ เขาก็มีขายนะครับผม หาซื้อได้นะครับ ก็จะถึงฤดูกาลเพาะกบแล้วนะครับผม ก็เริ่มเฮ็ดกระชังบก นะครับ ติดตั้งมานะครับผม ก็จั่งใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม เอ้ย จบหลายงามหลาย